สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วยสิคะ
สั่งอะไรดีคะ
วันนี้ เนเน่ไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ลาคุณครูแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุด มันไม่ใช่วันหยุด วันนี้หนูจะไปหาหมอค่ะ
ไม่ ไม่อยากไป
เอา ไม่อยากไปเหรอ เดี๋ยว หมอนัดค่ะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ วันนี้ หนูกลัวเหรอคะ กลัวอะไรคะ กลัวหมออะไรไม่อยากไปหาหมอ หาลูก
ก็หมออย่าดัง
กลัวหมอแย่ดัง <laughs> โอ้ย หมออะไรจะไปแย่ดัง ระบายสี โอ้ อีหยังเขียนอีหยัง ตด ตดพระขยมวงอะไร โอ้ย เขียนหอดภาษาอังกฤษ คือเก่งแถวปะ ปลาแซลมอน ว้า ถือว่าเราเนี่ย โอ้ ซื้อหวยพร้อม นั่นละ
หมออย่าทัง
เคฟบ่ อีหลาขายของบ่ อืม
รับอะไรดีคะ
รับ เอ่อ เคฟเย็นค่ะ
เคฟเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ รับเคฟเย็นค่ะ เอาร้อนๆนะคะ
เทน้ำ เช็ด
ความ ความสุขของแน่ๆนะ พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนครับผม มื้อนี้สิพาเพิ่นไปอาหาหมอ หมอนัดครับ
ใส่นมด้วยไหมคะ
ใส่ค่ะ โอ้เฮ็ดเคฟเด้อพี่น้องขายเคฟ อืม เก่งแท้ ขายเคฟขายเคฟ ปื๊ดกระเป๋าแหมกระเป๋านั่นบ่แม่นกระเป๋าไปโรงเรียนในกระเป๋า ที่แรกไว้ซื้อให้ไปโรงเรียนนั่นล่ะบัดนี้ เลยใส่กระเป๋า เก่าเพิ่นอยู่อนุบาลสอง กระเป๋ากระเป๋าเรียนนักเรียนไปไหน สิขึ้นปหนึ่งพุ่นละจังสิให้ใช้ปหนึ่งค่อยใช้นะลูกนะกระเป๋านี่นะ จะได้พายสะพายหนังสือไปโรงเรียน ไปโรงเรียนปหนึ่งได้นอน
กา กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อืม
กระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ที่ต้นไม้
อืม
แล้วอยู่แล้วอะไร
นอนหลับ เปิดไปหน้าอื่น
นอนหลับ และกระต่ายก็ตื่นมา
อะไรหล่นนะ
ตกใจ ว่าเขาหล่นนึกว่า ฟ้าผ่า
อุ้ย เก่งมาก
กระต่ายก็เลยไปบอกพวกชาวนาคนอื่นว่า
ไปบอกสัตว์ต่างๆ
ไปบอกสัตว์ต่างๆว่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
อืม
และทีนี้ เขาก็เลยบอกว่า
สัตว์ก็เลยแตกตื่น
ไปไป ไปหาราชาสิงโต
โอ้
สิงราชาสิงโตบอกว่า ก็แค่มะพร้าวหล่น
อืม
ก็เลยพาเดินไป
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรลูก อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม เก่งมากน้องนี่นี่เก่งมาก
แล้วทีนี้ก็อะไรอีก
เจ้าราชสีห์ก็เลยบอกว่า เจ้ากระต่ายเอ้ย เจ้าอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม เสียงเสียงมะพร้าวหล่นมันดังตูมไงลูก
เราเราไปกระต่าย
ที่คำที่มาของคำว่ากระต่ายตื่นตูมก็กระต่ายขี้ตกใจแล้วก็ไปประกาศว่า ภัยยังไม่มาถึงตัวแล้วก็ เอ่อ ตื่นตูมก่อนไงลูก เขาเรียกว่ากระต่ายตื่นตูม ก็เหมือนคนนั่นแหละ อย่าพึ่ง จะพึ่งตื่นตูมไหมอย่าพึ่งนั่น จะพูดว่าไงล่ะ พ่อก็ อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวพ่ออธิบายให้ฟัง เออมีหอดถุง มีหอดกระเป๋า เออ หนูเจ็บอะไรไปมั่งอ่ะ ผ้า ผ้าห่มก็เจ็บเหรอ โอ้ผ้าห่ม แม่ซื้อให้ได้นะ ผ้า หอมเพิ่น ว้าว มีน้องด้วย มีเจ้าหมีอุ้ย เอามันไปด้วยเหรอ พ่อก็ว่ามันไปไหน มันไปลี้อยู่ โอ้ อืม เอาเอาออกเอาออกเห็ดนมหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยอย่าซะ โอ้ยถุงเทา ถึงว่าถุงเทาไปใส่ นี่เนี่ยเก็บดีๆเก็บดีๆเดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่แพรมานะ เอาระบายสี
นะ
<coughs> เก็บใส่กระเป๋าไว้นะเดี๋ยวแม่มายุ่งเลยนะ แม่อาบน้ำเสร็จนี่แม่มายุ่งเลยนะพ่อไม่ช่วยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวช่วยกัน
ฮะ <laughs> เก็บช่วยกันเร็วๆเร็วๆพ่อเป็นกำลังใจให้เร็วๆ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 เก็บช่วยกันเออพับเลย อืมพับ อืมพับ พับผาพับแพร่เป็นครับผม อืม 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 ก็อาจจะบ่ เรียบร้อยเท่าใด <laughs> ตามภาษาพี่น้องเก็บ เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ เก็บแล้วรูดซิปเลยนะ นั่นน่ะปากกาอีกสองอัน พูดสมุดอีกสองอันน่ะ อืม โอเค
เก็บหรอก
เออไม่ต้องเก็บหนูจะเขียนใช่ ไปเอาไปไว้ เดี๋ยวซิปแตกไปรูดมาก บายบายบายป้าป้านะนะ บายบายป้านะนะนะ บายบายค่ะหนูจะไปก่อนนะคะ